ผมกล้าพูดเลยนะว่านี่เป็นหนึ่งในเกมที่ทำให้นักแข่งทีมไทยเครียดมากที่สุดครับ ในชิงแชมป์โลกของปี 2023 นะเป็นการเจอกันระหว่างไทยและไต้หวันครับแฟดวูฟปะทะกับบุรีรัมย์ในเกมนี้ผมขอบอกตามตรงเลยนะครับนะว่าแฟดวูฟนี่คือนำแบบโคตรนำอ่ะทุกคนนะเงินนี่แบบนำไป 5-6 พันนะแล้วก็แทบจะเรียกได้ว่านำตลอดทั้งเกมการแข่งขันเลยนะครับนำแค่ไหนครับผมมีช็อตหนึ่งมาให้ทุกๆคนดูนะทุกคนนะเป็นหนึ่งช็อตครับที่ป่าของแฟดวูฟเนี่ยนะครับนะหลุดไปคนเดียวครับแล้วบุรีรัมย์มากันถึง 3 คนครับทุกคนนะจะไปลุมเขานะทุกคนนะสุดท้ายครับเขาสวนคืนเราแตก 1 ตัวแล้วก็อีก 2 คนเรียกได้ว่าหนีตายกันเลยทีเดียวนะครับนะเรียกได้ว่าเกมเขานี่คือโคตรนำครับนักแข่งไทยเนี่ยพากันนั่งเครียดนั่งซึมกันเลยนะว่าในเกมนี้มันมีการหยุดเกมแบบเยอะมากครับแล้วมันจะมีฉากที่แบบเขาจับกล้องไปที่นักแข่งทีมไทยเรียกได้ว่านักแข่งทีมไทยคือเครียดมากเพราะว่ามันเป็นเกมสำคัญด้วยครับถ้าใครแพ้เกมนี้คือตกรอบทันทีครับมาดูว่าไทยพลิกชนะได้ยังไงนะครับนะบอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งในเกมปาฏิหาริย์ของทีมไทยเราครับและนี่คือ react ของนักแข่งทีมไทยนะครับหลังจากที่เอาชนะเกมปาฏิหาริย์นี้มาได้ครับบอกเลยว่าพวกเขาโคตรดีใจสุดๆไปเลยทีเดียวนะครับทุกคน
เปิดมานุรุยืน ค้ำแม่น้ำเลยครับส่วนแฟลชกรุ๊ปก็ตามคาดครับ
ครับ
ด้วยความเป็น comp วาลไฮกับเฮเลนก็พยายามจะสลับไปเล่น match up ด้านบน ส่วนบุรีรัมย์ก็สลับตามเหมือนกันนะ
อืม
จะเป็นทาร่าเจอกับสกัดในเลนล่างนะครับ แล้วก็ไวโอเจอกับ วาลไฮเฮเลนที่เลนบนนั่นเองนะครับ
ครับมีความอิสระในช่วงต้นสูงนะครับจะเลือกเล่นในรูปแบบไหนก็ได้แล้วก็พลังกดดันก็ดีด้วยสำหรับแวนเฮเลน
นั่นแหละครับ ต้องสับตามนะครับ ถ้าไม่สับตามนี่ผมบอกเลยว่า อยู่ยาก นะครับ แล้วเกมนี้นี่เซนนี่คือกะฟาร์มยาวด้วยนะ ไม่ได้แบบว่าเป็นตัวของ Devil's Awakening นะเป็น
ครับ
Desert Rail นี่คือกะเจาะเกาะ 85% เอ้ย 85%หรือ 95%ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ที่มันบวกบวกกัน
อืม เอาเป็นว่าเยอะ
ใช่ ก็คือละลายแท้งได้
ครับ
<laughs> แท้งแบบไปวันเหมือนกัน ถ้าได้มูราเนี่ย
ช่วยเพิ่ม stat ให้กับตัวของหยานเยอะนะครับพลังแฝงนี้
กลางไปก่อนครับ โอ้แต่เลือกกดดันในตำแหน่ง
กระโดดก่อนฮะ
jungle เกสเซอร์เวล4ตรงนี้วิ่งมาป่าดจะ flicker หลบมาได้ก่อนครับ อุ้ยตัวของทางเจนเจอครับ KSA flick ขึ้นหน้ามากะว่าคว้าคอเสื้อแต่ว่าเอาตัวรอดออกมาได้ครับ ยังพยายามตัด ในส่วนของแคมป์เล็กครับ เพื่อไม่ให้เซนเลเวล4ได้ไวครับ ตัดในตำแหน่งของ jungle ไปครับ ลองเชื่อมั่นให้เดอะเวิลยืนคนเดียวเลยครับตอนนี้ เพราะว่าต้องรับให้ได้ก่อนนะครับ ไปเล่นกดดันในแนวอื่นครับสำหรับตัวของบุรีรัมย์
รอดักในบริเวณพุ่มแม่น้ำตรงมังกรนะครับจากนั้นกระโดดเข้าไปเช็คทีนึงเนี่ยก็กดดันเขาได้ด้วยครับรวมถึงเตรียมการที่จะเก็บ Abyssal Dragon ด้วยอีกหนึ่งที
แล้วตรงนี้อุ้ยโดดมานึกว่าดวลดาบนึกว่าหนังจีนแหมผัดกันโดด แต่ว่า
กระโดดสวนกันมา
ตรงนี้เกสเซิร์ตจ่าย ulti ไปแล้วนะครับ
อุ้ยฝั่งเขา 5
เฟดดิ้งแฟนทอมไปแล้วแล้วเขามารวมตัว อยู่กันหน้า Abyssal Dragon ครับ ก็ได้ไปด้วยครับ
พยายามเซต2รอบนะครับแล้วก็ตัวเกสเซอร์เนี่ยใช้เวลาในบริเวณครึ่งล่างนานด้วยครับสุดท้ายพอเสียมังกรไปตรงนี้ก็ต้องรีบกลับไปตัดบูเขาแล้วก็ไปโยกที่ตัวดัสเลเยอร์ครับ
โอ้ถือว่าพยายามจะเอาอะไรคืนมาบ้างครับสำหรับทางฝั่งบุรีรัมย์ครับมองถึงแม้ว่าจะเสีย object อย่างมังกรใหญ่ไปแต่ว่าตัดเรื่องของทรัพยากรใน jungle ได้ก็ถือว่าไม่แย่ครับ
แต่ณตอนนี้นี่ตัวแฟตวูฟสลับตัวของแวนเทเลนลงไปทางด้านล่างแล้วนะครับ
ก็ต้องเป็นอยู่ประมาณนี้แบบนี้เป็นประมาณนึงแหละนะครับเพราะว่าเขาอยากจะได้เปรียบในสักเลนหนึ่งเพื่อให้พื้นที่มันเปิดมากขึ้นตัวของเซนจะได้มีพื้นที่ฟาร์มไปอีกด้วยนะครับ
ครับ ให้ประโยชน์ของ combo นี้มันมากที่สุดนะครับคือการกดดันในช่วงต้นครับ
ใช่ครับเดินตามมาด้านล่างโอเวอร์ฟลายไปรับก่อนโดนจั่วโอ้ยเหลืองฟ้าแดงฟ้า
ครบเลยทุกสี มึนเลยทีเดียว
จั่วรัวๆแต่ว่ายังเคลียร์ไว้ออกไปได้ก่อนครับ
ยังไม่มีโอกาสได้ตีกองนะครับตัวของยูเซียง ไม่งั้นนี่รัวนี่เสียงเกาะเสียงกองนี่มากันให้เต็มครับ
มาเต็ม
ตัวของโอเวอร์ไฟ warp กลับ2รอบแล้วแล้วรอบนี้พอ warp กลับแล้วขึ้นเลนบนครับโยกให้ตัวไวโอมาแทนเวลากำลังจะใกล้ครบ4นาทีครับ
ครับผมเคลียร์ตรงกลางเวลาใกล้ๆไล่เลี่ยกันนะครับเกสเซอร์เองอยู่ในแนวข้างล่างด้วยเฟนนี่แฟนทอมมีนะครับ เราจะเล่นเคสเอนี่รอ cover อยู่ครับน่าจะพยายามกดดันใส่แฟลชวูฟไม่ให้ตี tower ได้ครับแต่ด้านบนโอเวอร์ฟลาย
เอาละสิในริ้วเจ็บแต่ว่าตัวเองเป็นทาร่าไม่เป็นอะไรครับเอา
ใช่ครับ
punish มาด้วยนะทาร่าตัวนี้นะครับ ในเรื่อง Objective ครับมาช่วยในการคุม
ก็จะไม่มีแบบพลังเอาตัวรอดในการแบบที่มีแบบเหมือนมีวีกอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ข้อเสียของการเอา punish มาอย่างหนึ่งเลย ก็คือถ้าไม่ได้แบบป่วนป่าบางทีเนี่ย มันจะไม่ได้ถึกเข้าเท่ากับเอาของ item ชิ้นอื่นมาเอาเซอร์ชิ้นอื่นมาเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าออกแบบ
ครับ
ถ้าเป็น punish แบบนี้อุ้ยเอา
อุ้ยแล้วแย่งเลย
อู้ถึงปุ๊บ punish ได้เลยเพราะถ้าผลิตเป็น punish เนี่ยจะออกมาเป็นเลเวทานกัน
ครับ
จะไม่ได้ออกเป็นเกาะไฟกันนะครับ
กระโดดมาตรงนี้ครับในเรื่องออกไปได้จริงๆครับในเรื่อง Objective เท่ากับว่าแฟตบูฟได้ไป2 Objective ในช่วงเริ่มต้นครับ
ใช่ครับ
ได้ทั้งมังกรได้ทั้งตัวของ Dark Slayer ไป
ประคองทรงอยู่ครับ
ถ้าเอาสปินมาเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการไล่ตามถ้าเอาวีมามันก็จะทนมากขึ้นแต่พันนี้ก็จะปวดแบบนี้ครับ
ทางบุรีรัมย์ โอ้แล้วจั่ว double จั่ว เอาคีปติดป้อมตรงนี้เคสเอ เคลียร์ก่อนครับ แมชชิ่งเอาไป โดนป้องแปงเด้งมาแต่ว่าก็ยังพอเคลียร์ได้ครับแต่ผมได้แค่ต่อ tower ครับ
ครับ เนเจอร์เฟนนะตัวปองแปง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ damage แทบไม่มีแต่ว่าน่ารำคาญอยู่เหมือนกันครับในวง fight หรือว่าในการที่จะเช็คพุ่มต่างๆ
ตรงกลาง punish เพื่อเคลียร์รถไวเลยนะแล้วตบ2มาปาระเบิดไปตัวนี้แต่เซนลอยอยู่ด้านหลังมาปักชำไปหนึ่งทีเม็ดเมล็ดพันธุ์อันตรายแต่ว่าตัวนี้เหมือนจะตายเองครับเกรซต้องเดินถอยมาก่อนแล้วบังไม่ทัน
ตบ ไม่ได้บังครับเมื่อกี้หนูจะขยับคือจะบังกันทั้งคู่แต่ว่ามันไม่ทันตรงนี้เสียไป
แล้ว ล่างๆเข้ามา4ตรงนี้ไหลไปต่อเดอะเวิร์ไปอีกหนึ่งตัวด้วยครับ
ครับ
โอ้แล้วได้ tower ไปเลยครับตัวของทางแฟลชวูฟ
ไปเสียจังหวะที่พยายามจะเซตแล้วนะครับแต่ว่าฝั่งเขาจำนวนคนที่มัน rotate มาในบริเวณเลนล่างเนี่ยก็ rotate มาอยู่พอดิบพอดีนะครับ
ใช่ครับ
แล้วจะดัน tower ตรงนี้ต่อจั่วใส่นูนูด้วย Thunderbird
โอ้โหโอ้โหโอ้โหจุ เกือบล่วง
698
แสบๆ
เสียดายจังหวะบังเคเอเมื่อสักครู่นะครับ ไม่รู้ว่าคุยกันขาดไหมว่าใช่ใครบังอะไรยังไงนะครับเพราะเหมือนจะพยายามจะบังทั้งคู่สุดท้ายแหวกกลางเลย
ใช่ครับ ล้มลงไปก่อนครับแล้ว
ทะลุช่อง
มาตรงนี้อ้าวขอ punish ก่อนแล้วกัน ยังพยายามไม่ให้เขาได้ความได้เปรียบมากจนเกินไปครับตัด
ครับ
โฮเลดราก้อนตัดตัวของอัมสดากอนไปได้ครับ
กลับมาเล่นที่บริเวณเลนกลางครับหลังจากเสียตัวเลนล่างไปเสียเร็วเหมือนกันนะ ด้วยการเจอตัวของ combo นี้ด้วยนะครับ
ครับแต่ถ้าผมว่าถ้ายื้อไว้ได้ประมาณนึงเนี่ยเรื่องของ tower ถ้าเป็นซ้ายขวาถ้าเขาได้แค่1 tower เองเนี่ย เราจะโอเคมากขึ้นนะครับถ้าเป็นแบบนี้ไปเพราะเกสเซิร์ตเองจะออกทำ wave ค่อนข้างอิสระมากขึ้นนะครับในการที่ปล่อยไปช่วงประมาณกลางเกมสัก9นาที10นาทีนะครับ
ครับ
ตรงกลางเดินขึ้นหน้ามายัด skill ใส่นูนูไปก่อนครับเจ้าเจ๋อ
ก็ต่อกันได้แข่งกันได้ตลอดนะครับตัวของทูเรนกับตัวอิกกี้ แต่ว่าหวาดเสียวกว่าเยอะเลยนะเพราะทูเรนเขามี skill ในการ finish นะครับ
ใช่ครับ เบิร์ด ด้านบนโอ้โหไฟรับแรงกระแทกปัดมาตรงนี้สะบัดไปหนึ่งทีเจอหน้าแล้วยิงอัดเข้าไปฮิวเด้งขึ้นมาแต่ว่าฆ่าได้อยู่แต่ด้านหลังมาโดนปิดแล้วเดอะเวิร์ไม่มี
เอาให้ตาย
flicker ด้วยโดดหนีมาก่อนนะเคไถ slow ไว้หนึ่งทีครับตรงนี้
ยังถอยได้ครับ
เอาเพื่อนให้เดินออกไปได้ก่อนนูแล้วโอ้ยตกใจขึ้นหน้ามาแต่ด้านหลังครับเซนมารออ้อมแล้วพิยดาสุนิสาเดินเข้ามาเพื่อวิ่งไปหาคว้าคอเสื้อสายฝั่งของนูนูเคเซล่วงไปก่อนตัวของนูนูก็ไม่รอดเหมือนกันเช่นเดียวกันครับตรงนี้เดอะเวิร์ก็หายไปครับแล้วทางฝั่งของแฟนวูฟยังเหลือกันครบตรงนี้
หายครับ จ่ายไปเยอะเลยนะครับเพื่อให้ได้ตัวของนั้นแวนมาครับแต่ว่าตรงกลางเกสเซิร์มา trade ไปมีจังหวะที่กลิ้งไปแล้วไปโดน damage ด้วยรวมถึงไปยื้อในป้อมเนี่ยนานเกินไปจนตัวของเซนเนี่ยตามมาถึงครับพี่หม่อม
โอ้แต่พี่เสือเองก็พยายามที่จะทำ map ไว้นะครับ ไม่เขาเรียกว่าตัดสินใจแบบตัดสินใจไวเลยนะไม่เข้ามา
ครับ
fight ไม่เข้ามาช้อนอีกรอบหนึ่งนะครับ เลือกที่จะไปทำ wave เลยแต่ตรงนี้โอเวอร์ไฟต้องรับ
ถ้าไม่ไหว ก็ทำแมป
wave ตรงกลางคนเดียว ulti ปัดออกไปก่อนแต่ว่า
ตายครับ
ขามาขากลับจะไม่มีเอาโอ้ยตัวแข็งมาเอาตัวรอดได้ไหมเอาตัวรอดได้อยู่ครับโอ้ตัวของโอเวอร์ไฟ
ยังรอด
เฉียดฉิวไปแล้ว creep ล่างตรงนี้เกสเซิร์ตรอดักหรือรอเล่นต่อไหมครับ
โอ้โห เลือดนี่ดำปื๊ดเลยครับเมื่อสักครู่ตัวของสกัดแต่ว่า
อ
damage มันดันกระจายกระจายไปแล้วไม่ไปเข้าตัวเขาโดยตรงเลยรอดจังหวะนั้นมาได้ครับผมคิดว่าตายไปแล้วนะ
ุ้ย ใช่ครับแล้วมาอีกรอบนึงเอาแล้วได้ tower ล่างไวอีกแล้ว
ค่อยๆเอาพื้นที่กลับคืนมาครับทำไมมันหวาดเสียวขนาดนี้เกมนี้
โอ้โหต้องยอมจ่ายแข็งไปด้วยนะครับตัวของทางโอเวอร์ฟลายนะครับเพื่อ save tower ตรงกลางนะแต่ว่าเราเจาะ
ครับ
tower tier 1ได้2ทางแล้วนะครับ
ตัวของแฟตบูมก็ไม่ธรรมดาอะไรครับฝีมือดีเลยในจังหวะการสวนการ set fight ในรูปแบบนี้ครับ ไปเล่นกันที่บริเวณ Dark Slayer ต่อครับฝั่งของปราสาทสายฟ้า
เหมือนเราเน้น control wave ด้วยนะครับ
ครับ
มองไปที่ Infinite Slayer ก่อนนะครับ
อาจจะเซนมา
The World มาเป็นตัวของ ผมนี้อาร์มแล้วโอเวอร์ฟลายไปยื้อยุดฉุดกระชากมาก่อนแล้วยังได้ Infinite Slayer อยู่ครับ ตรงนี้เซนเจ็บอยู่เหมือนกัน
ได้เลือดเซนมาด้วยนะครับรวมถึงเมื่อสักครู่ถ้าเกิดเซนจะเข้ามา fight เนี่ยบุรีรัมย์ได้เปรียบแน่นอนเพราะจำนวนคนเยอะกว่าแต่ว่าเขาโยกไปเอามังกรกัน
เฮ้ย เสิร์ชเองเมื่อกี้วิ่งตามหาด้วยนะครับ
ได้บนนะครับถ้าเป็นแบบนี้ครับ
เผื่อว่าจะได้ ช้อนหลังนะ ทีมด้านล่าง
tower บน
แวนการ์ด wave รับอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าเดอะเวิลด์เองไปทำ wave ด้านบนครับได้ tower มาด้วย เน้นมองไปที่พื้นที่ครับสำหรับทางฝั่งบุรีรัมย์จากอีสปอร์ต
ในเรื่อง tower ตอนนี้บุรีรัมย์ชนะอยู่นะครับได้มา4
ใช่ครับ
tower แฟลตบูฟได้ไป2 tower ครับ
ภูมินี้ เสิร์ชเขาเห็นนะครับ แต่ว่าเดอะเวิลด์โฟกัสที่ tower ครับ ขยับมาแต่ด้านล่างตัวของเซนโผล่ไปแล้วทีมงานด้านหลังกำลังมารอรับแต่เซนลั่น ulti มาแล้วตรงนี้ ฟาดกระบองมาโป้งเป้งโป้งเป้งอยู่นูนูเดินตามมาเกสเซอร์จะรอรวบแล้วรวบได้ติดมาแล้ว3คนตรงนี้พยายามจะเล่นอยู่มีตัวแข็งอยู่ยืนจดจดจ้องจ้องโดนเข้าไปแล้วกลายว่าโดนไล่ไปก่อนแล้วลำตึงลำตึงอีกแล้วตัวของเซนยังเล่น
แข็ง สองไหม
stack ตัวของ ulti อยู่ครับแล้วตรงกลางโดนไล่มาจั่วใส่แบบนี้เดินขึ้นหน้าด้วยยูเสียงแล้วเท่าตรงกลางไปกลายเป็นว่า 1-3 ตรงนั้นครับเอาตัวรอดออกมาได้ครับทางฝั่งของเซนและโอเวอร์ฟลายเจ็บหนักจัดๆตัวของนูนูเองทันเดอร์เบิร์ดปิดมาตรงนี้ปิดสกอร์ไม่ได้แต่ว่าโดนไล่กลับบ้านครับแล้วสวนมาทีเดียว2 tower ตรงกลางเลยครับแฟลชวูฟด้านล่างกำลังจะพา creep มาด้วยครับ
ภัยพิบัติระดับหยาครับเมื่อสักครู่จริงๆถ้าเกิดเอาชนะหยาตัวนั้นแล้วไม่เสียใครนี่ภาพมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ครับ
ทำได้แค่ประคองการ tower แล้วตอนนี้เคลียร์ตรงกลางไปก่อนแต่ว่าล่างจำเป็นต้องปล่อยครับเซนเอาไปแล้วฮะ
โอ้โหดูเซนเองมีทั้งมุทธรรมศาสตร์แล้วก็ เมเดนอฟทรอยด้วยนะครับเมื่อกี้นี่3เวทเลยแหละนะโอเวอร์ฟลายเกสเซอร์นูนู
ครับ
โอ้โห damage มันขาดหายไปบางส่วนครับ
ลุมกันอยู่ตรงนั้นแถมยังกดแข่งได้ดูจังหวะพอดีพอดีด้วยครับเลือกที่จะจ่าย3คนเล่นกับ1แล้วแต่ว่าพอทำผลลัพธ์ไม่ได้เนี่ยก็เจอส่วนใหญ่ของฝั่งแฟนวูฟไม่คุม map คืนครับแล้วแฟนวูฟเอาคืนทีเดียวไป4
ใช่ครับ
tower เลยทำให้ตอนนี้ tower แซงไปที่5แล้วฮะ เอาสิครับตรงนี้ตัวของบุรีรัมย์ กลับมาตกอยู่ในสภาวะที่มันกดดันอีกหนึ่งครั้งครับเราเริ่มจะหายใจได้คล่องขึ้นตอนที่เราคุม map ได้มากขึ้นแล้วก็ตอนที่ได้ไปจับเซนเมื่อสักครู่นะครับแต่ว่าพอเกมมันพลิกเนี่ย ตัวของฝั่งแฟตบูฟกลับไปใจเย็นกว่าบุรีรัมย์ครับ
ใช่ครับ คือก็ต้องบอกว่า ตัวของเซนเองกดจังหวะตัวแข็งได้ถูกด้วยนะครับ
ก็เก่งแหละตัวของเซน
พยายามจะ burst damage ใส่เต็มที่แล้วนะคือจังหวะอาร์เอมเบอร์ของนูเนี่ยเซนเนี่ยเลือกจะ
ครับ
ulti กระโดดสวนมาเลยด้วยนะ ยอมไม่โดนอาร์เอมเบอร์นะครับเราค่อยแบบมาวัดใจเอานะ
แล้วสิ่งหนึ่งที่เวลาเจอกับหยาเนี่ยมันจะมี2จิต2ใจว่าจะเอาให้สุดหรือว่าจะถอยดีเพราะว่ามันก็คำนวณ damage ยากเหมือนกันเวลาเจอกับฮีโร่ตัวนี้ครับ
ครับ
อีกประมาณ15วินาทีครับตัวของ Dark Slayer จะเกิดขึ้นมาเป็น Dark Slayer กลางครับ Infinite
กลางไวครับ
ฝั่งแฟตบูฟคุมทางด้านฝั่งของเลนบนนี่หนักเลยนะครับ การเงินโดยรวมบุรีรัมย์ตามอยู่ประมาณ 6,000 โกนะครับตอนนี้ตาม 5,000 โกแล้ว
เอาไปมองอินฟิเซเลียร์อีกครั้งนะครับสำหรับทางแฟลชวูฟ พิเศษพยายามจะเข้าไปเล่นตรงบริเวณทางด้านของเรดบัฟครับแต่ว่าเจอหน้าไหนลิ้วตรงนี้แล้วมุดกำแพงหนีเขาเดินปาดตามมาโอเวอร์ฟลายต้องเดินไปช่วยรับก่อนครับ ulti กำลังจะหมดโอเวอร์ฟลายเดินอยู่ซอยหน้าแกเซิร์ตบอกวิ่งตีรถยาวๆตีรถยาวๆ slow ไว้ก่อนเหนียวมันไว้ก่อน
แล้วตามสุดเลยครับตัวของไหริวแล้วจะ
โอ้โห
fight กันตรงบริเวณ blue buff หรือเปล่าพื้นที่แคบแบบนี้ถอยกันออกมาก่อนครับทั้งสองฝั่ง แต่ว่า creep ก็ไม่ได้เคลียร์นะในตัวเลนล่างนะครับเมื่อสักครู่นี้ไปไล่เกสเซอร์ซะก่อนครับ
ใช่ครับ
เล่นไปที่เลนบนครับฝั่งของปราสาทสายฟ้า
เดินมาขยับเจอกันอีกครั้งกับเซนกับตัวของโอเวอร์ฟลาย โอ้แล้วไหนเรียวเงินหมื่นแล้วนะครับทาร่าตัวนี้
score kill 6-1 นะครับตัวเดียวที่บุรีรัมย์ไปเก็บมาได้คือแวนในช่วงต้นนะบริเวณป้อมบนเท่านั้นนะครับที่ราคาที่ต้องไปเก็บแวนเนี่ยก็จ่ายไปสูงถึง3ตัวเลยด้วยครับ
ครับ ตอนนี้เมเดรับทรอย มากันพรึบพรับแล้วด้วยครับตัวของทาง Flash Wolf
ตอนนี้ความได้เปรียบอยู่กับแฟนบูบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตต้องหาจังหวะพลิกครับ
จังหวะที่ด้านบน creep wave ดันลึกนะครับบุรีรัมย์เองก็มาเก็บโฮลและดราก้อนได้อยู่ครับไม่ได้ เสีย buff ไป ฟรีๆครับยังพอ trade buff ได้อยู่แล้วก็มันเป็นเรื่องของการเงินที่จะได้คืนมาด้วยเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ย อาจจะแอบกังวลในเรื่องของการเงินแล้วก็ damage หน่อยนะครับเพราะนูนูเองไม่ได้เงินเยอะขนาดนั้น นะครับ ออกเป็นซาวโนแล้วคืออัดลด cooldown ไปพอสมควรเลยแต่ว่าเงินเนี่ยพอไม่ได้เยอะปุ๊บกลัวว่า
ครับ 6,700
damage มันจะไม่เพียงพอนะครับในการที่จะกดดันฝั่งตรงข้ามนะ
ในขณะที่ทูเรนนี่การเงิน 8,400 ไปแล้วนะครับ
ใช่ครับเดินเข้ามาเล่นกับไหนริวตรงนี้แหมรับ damage ไปเยอะมาก แล้วอินเฟสเยอร์ดันขึ้นบนมาเคลียร์ได้ก่อนครับบุรีรัมย์แต่ว่าตรงกลางเองตัวของเซนกำลังพา creep มาด้านบนมาหนึ่ง wave ด้วยครับต้องตัดสินใจทิ้งป้อมบนก่อนครับ ทางบุรีรัมย์
เข้าตำราป้อมน้อยกันง่ายไปแล้วนะครับแฟดบูฟได้ไป6 tower ครับเหลือแค่ tower ใหญ่ tier ที่3ข้างในเท่านั้นทั้ง3 tower
แล้วนับเวลาถอยหลังนาที15วิ
ครับ
กับตัวของก็อสเลเยอร์ครับ
combo เฮเลนแวนไม่ได้ออกลายขนาดนั้นนะเกมนี้สำหรับแฟดบูฟนะครับแต่จังหวะเล็กๆน้อยๆที่พยายามจะไปทำเขาแต่ว่าทำเขาไม่ลงแล้วเขาสวนได้เนี่ย
ใช่
มันกลับเป็นแผลของบุรีรัมย์มากกว่าครับ ก็ต้องชื่นชมฝั่งแฟดบูฟด้วยในหลายๆจังหวะฉกฉวยความผิดพลาดไปได้ครับ โดยเฉพาะช็อตดังด้านล่างที่ไหล tower เสียไปทีเดียว4 tower เนี่ยหนักหนาจริงๆครับ
ครับ
เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในจังหวะของตัวก็อสเลเยอร์
ลุมขอลุมหน่อยขอลุมหน่อย
อีกไม่กี่วินาทีครับกั้นหายใจไว้ครับ
ฮะ เดี๋ยวนะ ทอย2อันเหรอไหนริ้ว มันกันอะไรขนาดนั้นล่ะลูก
กันเวทแบบ
double นะ
กันเวท
กันเวท
แบบกัน
กันอย่างเงี้ยใช่ไหมกันแบบตะโกนอ่ะ
แล้วไม่พอมีไกอาร์สแตนดาร์อีก1ชิ้น มีกิเลตเกฟอีก1คู่
เขาต้องเรียกว่าไม่ใช่กันเวทแต่เป็นกันเวทนั่นแหละ
แล้วเฮียวกาเอทก็มีประสิทธิภาพในการกันเวทนะครับ เพราะ damage เวทมนต์เกมนี้ของฝั่งบุรีรัมย์มี3ตัวละคร
ใช่นะครับหลักๆเลย ตัวของกอสเลอร์ขึ้นมาครับ KSA ไป ทัวร์ชะโงกตรงนู้นก่อนแต่ต้องระวังนะถ้าไม่มี stack เรดวูดรัชมามันเอาตัวรอดยากหน่อยนะครับ KSA แล้วเขาเห็นว่าโอเวอร์ฟลายโผล่ล่างครับเลือกเปิดเลยแล้วคลิปด้านบนเขาก็สูงพอด้วยครับตัวของทางแฟลตวูฟชิงโชคหรือเปล่าเจนเจอไล่ตัวทางนู้นไปก่อนแล้วไถมาตรงนี้ไหนริ้วยังพยายามเล่นอยู่มุดมาตรงนี้เกสเซิร์ตเข้ามารวบใส่ไหนริ้วแต่
ศูนย์ไปครับ
เฮ้ยชับปั๊บเฮ้ยชับปั๊บ
เริ่ม
โอเคโอ้ยแล้วแม่เหมือนตรงนี้ภาพออกมาแล้วไล่ได้ด้วยตัวของโอฟลายเดินตามมาแล้วตอนก๊อตเหลือมือสุดท้ายมือสุดท้ายตามมาแล้วดูได้ดูได้ก๊อตมาตรงนี้แล้วไล่มาแต่ว่าเซตตามแล้วกองเกิดเสียก่อนแล้วตัวของเกสเซก็ตามมาเหมือนกันด้านหลังมาโดนได้ยิงอยู่ตรงนี้จั่วมาแล้วรอเล่นดับเบิลคิวจัดฝั่งดับเบิลฟิกขึ้นหน้ามายิงตำรวจยูเสียงแต่ไปสตันมาอยู่แล้วยิงมาแล้วยูเสียงคลั่งจัดมาตัวรู้ยังปาระเบิดได้ยังถือก๊อตอยู่ถือก๊อตอยู่ถอยก่อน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 พอก่อน
ยิง เอาตัวเอา
reset ก่อนมาแล้วหนุ่มและก๊อตมาแล้ว
ยังอยู่ยังดูยังดูยังดูอยู่แล้วโอ้โหไหนเร็ว
โอ้ยดุเกินไอ้ตัวนี้ถอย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 โอ้ยโอ้ไฟแล้วโดน slow จัดดูรู้กลับไป regen ที่บ้านก่อนโดนเขาไล่มาปัดออกไปเขาโดดมาด้านหน้าโอ้ไฟมีขึ้นหน้าขึ้นหน้าโอเค
ทันไหม โอ้
ยังถือก๊อตอยู่
ยังถือก๊อตอยู่แต่ว่า 2 ตัวนะครับเหลือแค่2ตัวเช่นเดียวกันฝั่งของไฟบุ๊กก็ได้2ตัวเหมือนกันแต่มาดูว่าก๊อตตรงนี้มันจะเปลี่ยนผลลัพธ์อะไรได้หรือเปล่าครับกับการโยน
โอ้ย
Eye of Ember เมื่อสักครู่ของนูนูฮะ
โอ้ย
แล้วทางหน้าของ The World เนี่ยกลิ้งไปใส่ยิงทางด้านยูเซียงได้ด้วยนะครับแล้วยูเซียงเกือบจะตายแต่ว่าเขาสวนกลับมาด้วยทุกสิ่งทุกอย่างนะ
จังหวะ
คลั่งจัด
เวิร์ขึ้นหน้าไปกะว่าได้เปรียบนะครับแต่ว่ายุเสียงเองเมื่อกี้นี่จั่วเหลืองไป2ที คลั่งใส่เฉยแล้วทางตรงไม่ต้องอ้อม
แล้วเวลาเกิดน่าจะ reset กันพร้อมกันด้วยนะครับปล่อยตัวกอสเลเยอร์ตรงนี้เดี๋ยวอีก2นาที
ใช่ครับ
KSA กลับมาเนี่ยไปลุ้นขึ้นบ้านกันนะท่านผู้ชม
อากาศ2 wave ครับด้านบนตรงนี้เจอมาเกตเองมองอยู่ครับด้านล่างทางฝั่งของโอเวอร์ฟลายทำ wave มาเลยแม่น้ำแต่ว่า ไหนริ้วก็ไปรับ wave มานะครับ
ครับ มาแล้วเลยกลางแม่น้ำมาแล้วนะครับตอนนี้
เมื่อกี้ผมไม่รู้ใครเสียก่อเกิดบ้างนะ
โอ้โหมันมองยากมากครับคือเมื่อสักครู่นี้ไฟเหมือนจะเป็นแบบ1
เอ
ต่อ 1อ่ะ
ออาจจะเอาตัวของเซนไม่มีก่อเกิดนะครับซื้อก่อเกิดมาแต่ว่าไม่มีก่อเกิดแล้วนะครับ เสียเงินไปแล้วแต่ว่าตัวของเดอะเวิร์ยังมีก่อเกิดอยู่ครับ
แล้วมีดาบแดงด้วยครับ
ยิงเคลียร์มาขึ้นหน้าตรงนี้ได้บนแกเสือไปทำ wave มาก่อนแล้วครับพี่ก๊อตเองเหลือเลือดประมาณนึงเลยครับ
จะขึ้นไหวไหมครับทางด้านของเกสเซอร์ทำซ้ายครับแล้วก็โอเวอร์ไฟวกกลับมาจากทางขวาตัวกอฟเลียกำลังจะดันขึ้นป้อมสาม
ขอไล่ก่อน ไปแล้วเซนโอ้ ลัน ulti มาแล้วตรงนี้พยายามจะไล่ที่ออกไปครับเคสเอบนครึ่งหลอดครับแล้วเขาเคลียร์ก๊อตออกไปก่อนด้านบนตัวของแวนการ์เวฟมาแล้วเซนโดนเคาะหนึ่งทีจากตัวโอฟไลน์
ถูกก๊อต
หนูจ่าย ulti ไปด้วยครับ
แล้วตัวของอาเป่าเนี่ยต้องไปเสียฮิวไว้กับตัวของเซนนะครับแล้วครึ่งบ้านใหญ่
ขอก่อน ยีก่อน tower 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 โอ้ยถอยก่อนตรงนี้เอาไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่รอแล้ว
เวหมดครับทางด้านซ้ายนี่ก็ไม่ได้ไปทำเพิ่มเติมด้วยเพราะฝั่งบุรีรัมย์เจ็บนะครับ ต้องถอยกลับไปก่อนแต่อย่างน้อยทำให้ป้อมทุกอย่างมา reset กลับมาเท่ากันได้จากก็อตสเลเยอร์ใน
ใช่
wave นี้ครับ
อย่างน้อยๆนะครับ เบรกเกมบุกเขาแล้วก็ นี่คือจังหวะเมื่อกี้นะจังหวะเดินอ้อมๆมาครับเจ้าเจ๋อเองไปดูฝั่งนู้นแต่ว่านี่ครับจังหวะสุดท้าย
อ่ะ โยนเปี้ยงโอ้โห
นี่อาร์เมมเบอร์ของนูนูครับ
เขาลง punish กันนะครับตัวเซนลง punish แต่ว่าเบอร์มันได้แล้วเซนเนี่ยพยายามจะเข้าไปเก็บนูนูแต่ว่าหายไปก่อนในระหว่างนั้นช็อตนี้เดอะเวิลด์กลิ้งแล้ว flick มาใส่แล้วครึ่งหลอดแต่ว่าตัวของยูเซียงเนี่ยรับ
เนี่ยโดนจั่ว
stun แล้วจั่วคืนมาครับ
นั่นคือนูนูเองคือเจ็บตั้งแต่แรกด้วยนะครับก็เลยเลือดไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับเลยไม่ได้เล่นต่อแล้วถือก๊อตด้วย
ใช่ครับ
เลยพยายามจะเลือกถอยกลับไป reset ด้วยเลยครับ
ช็อตสุดท้ายคือนูนูยังไปเติม damage ให้นะไม่งั้นถ้าเกิดนูนูไม่เติม damage แล้วยังมีตัวของพี่แวนยูเซียงอยู่ใน fight เนี่ยอาจจะไม่ได้กลับกันหมดนะครับ
ใช่ครับ ไม่เป็นไรครับ reset กันใหม่ reset
สุดท้ายกลับมาได้2ตัวเป็นฝั่งของโอเวอร์ไฟสกัดแล้วก็นูนูอิกี้นะครับจังหวะโยนบอลเมื่อสักครู่ จะเป็น skill ไอออเอมเบอร์ที่พาพวกเขาไปสู่รอบต่อไปหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ เอ้ยแล้วด้านล่างเซนไปจ้อแจ๊กับวอลฟลายอยู่ ไหนเลี้ยวมาแอบด้อมด้อมมองมองนกขุนทองร้องไหม
น้องกู้ อ่ะโอ้โหแล้วแป๊บเดียวก๊อตเกิดแล้วเหรอ
3 2 1 เกิดแล้ว <laughs> เกิดอีกแล้ว เกิดอีกแล้ว
เร็วมาก
คลิปล่างชนอยู่ไหนเลี้ยวเดินมารับปะทะ damage แต่รอบนี้ก่อเกิดเซนดีกลับมาแล้วนะครับในก่อเกิดรอบที่2นะ
อ่ะ
ขอก่อน ไหนเลี้ยวบอกว่าทนเวทแต่ว่าไม่ทนมือนะ เดอะเวิลด์ยิงก็แสบๆเหมือนกัน
ครับเจอ damage กายภาพไปนี่ไหนริวก็ต้องถอยเหมือนกันฮะอ่ะค่อยๆทำอยู่แล้วมีโอเวอร์ไฟ
เอ้ยผู้พวงผู้พวง
มุมนั้น
ผู้พวงระเบิดแล้ว
มุมมืด มุมมืดยูเซ็กเดินมาอีกนิดนึงเดินมาอีกนิดนึงเพื่อน
ฮึบ ไอ้เซนเจ็บเซนเจ็บ เซนเจ็บ มาคีบล่างแม่เลยโค้งแม่น้ำมาเขาไป
ครับ
เฝ้ากันอยู่บริเวณ หน้ากอสเลเยอร์ครับมีเฮเลนฮิวให้เราดันกลางสูงครับมี vision จากตัวของโอเวอร์ฟลายแล้วโอ้แต่ซ้ายซ้ายเคสเอรับก่อนรับก่อนเกสเซอร์เห็นหมดแล้วลูดคอหนึ่งที่ลูดฟรีตรงนี้มาหนึ่งครึ่งหลอดก่อนปลดไปก่อนปลดไปก่อนครึ่งหลอดไอ้หนุ่ม
แล้วโอเวอร์ไฟยังอยู่ในมุมมืดนะครับ
เฮ้ยแล้วตัวหลวงเฮ้ยบางไงจุเสียง โอ้ย
แล้วเข้าตัวของกอสเลเยอร์เลยตอนนี้ต้องเรียกระดมพลแล้วครับโอเวอร์ไฟกำลังอ้อมมาจากมุมนี้เลยกำลังจะเจอเจิ้นเจ๋อ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วแล้วไหนเลี้ยวเจ็บเหมือนกันไหนเลี้ยวเจ็บเหมือนกัน
เปิดก็ไม่ได้ครับตอนนี้ฝั่งเฟซบุ๊กแล้วเจอ
แล้วโอเวอร์ไฟเอ้ยแล้วหมุนจีตี้ไปแป๊บนึงปัดสะบัดมาตรงนี้แล้วยังไงดีครับต้องเดินถอยมาก่อนหรือเปล่าครับตัวโอเวอร์ไฟเสียตัวของล็อกชิวไปแล้วไหนเลี้ยวเข้ามาจอใจอยู่กันแล้วตบแปะมาตบแปะชาร์จไหมแต่เคสเอตรงนี้ล็อกชิวแล้ว
เคสเซ
flicker ก่อน
เมื่อกี้นี้ตั้งใจจะไม่เสีย
โอ้
flicker อยากจะเดินอ้อมนะครับแต่สุดท้ายแล้วคำนวณ damage ไม่น่าจะไหวปล่อย flicker ดีกว่า
เอ้ยป๋องแปง ป๋องแปงแล้วต้องเสีย flicker เหมือนกันครับยูเสียง flicker ขึ้นหน้าเมื่อกี้
แล้วในหลิวเปลี่ยนของมาตรงนี้ขวานยังอยู่นะ ก็คือไหนหลิวตรงนี้เอาล็อกชิวออกนะครับ
หัวปลายเข้ามาไม่มี flicker เล่นเซอร์ไพรส์แล้วนะครับแล้วยุเสียงเองเอาจั่วปัดสะบัดมาหนึ่งทีเดินออกซ้ายมาเกสเซอร์เดินมาลูดใส่ตัวของเซนเสียก็เกิดมาแล้วแล้วเปิดบอลเล็กพันไปแล้วครับตัวของทางเคสเซนแต่ว่าด้านหลังว่าตัวของเดเบิลก็ตายเหมือนกันก่อเกิดขึ้นใหม่เซนเข้าไปล้วงขึ้นข้างในตรงนี้แล้วเดินออกซ้ายมาเข้าไปเล่นกันอยู่เซนแรกชีวิตกับทางฝั่งของเดเบิลไหมเดเบิลเอาตัวรอดออกมาได้อยู่แล้วยิงทันเบิลไปไม่โดนไหนเลี้ยวเข้ามาตรงนี้แล้วกาวเรามาทางฝั่งของบุรีรัมย์จัดได้ตัวของไหนเลี้ยวมาเกิดขึ้นมาตรงนี้โยนระเบิดมาต้องเสียตัวแข็งไปด้วยครับแล้วเดเบิลรอด
ไหนหลิวจะตาย โอ้โหยังรอดแต่ล่างครับล่างครับล่างครับไปนะฮะตรงนี้ครับตัวทนายเกสเซิร์ต
ไปแล้วเกสเซอร์มาแล้วกดดันแล้ว
เราจะได้ดันหรือเปล่าตรงนี้ถึง tower tier ที่ 3 ถ้าได้เปิดก่อน
ถึงนะได้ถึงนะแต่เกตไม่เสี่ยงหรอครับไม่เสี่ยงครับ
โอ้โหถอยครับ
ไม่เสี่ยงครับ เราคนเยอะกว่าครับแล้วตัวของเซนใช้ก่อเกิดไป2รอบแล้วครับ
มันหายใจไม่ทั่วท้อง
รีซูมกันใหม่ตรงนี้คลิปล่างเราเยอะอยู่นะรถ 2คันนะรถ 2คัน
ศูนย์ ผม อันไหนริ้วเคลียร์คลิป
รถ2 คัน
เคลียร์ได้แหละ
โอ้ยร้อยกว่าร้อยกว่า
175
เกสเซิร์ต
ก๊อตไหมล่ะ
มีรูดฟรีไหมเนี่ย
เพราะจำนวนคนเราเยอะกว่าอยู่1คนนะครับ
รูดฟรีไหมอันติ โอเคไม่ไปนากอนครับ10 นาทีตัวของเซนยังไม่มาครับแล้วก็เจนเจอมันจะต้องไป regen ที่บ้านด้วยครับยังอยู่บริเวณหน้ากอสเรียให้เคสเอชนครับแล้วก็อ้อมหลังมาเจอหน้ายู่เสียงเข้าไปเคาะมาหนึ่งทีแล้วลุมเข้าไปตรงนี้ยู่เสียงติดกลางแล้วแต่ว่าตัวเกสเซอร์เจ็บเหมือนกันก็ต้องกดแข็งมาก่อนเดินถอยมาเดินถอยมาตรงนี้มีตัวของก็เกิดด้วยครับแล้วถอยกลับมา
ตุ้ม
object หลักอย่างทางฝั่งของกอสเรียก่อนไหนลู่จะเข้ามา
กอสเลยเออร์
contest แต่ว่าพันนิดไม่โดนเราได้กอสเรียตัวที่2ด้วยแล้ว shutdown ใส่ตัวของไหนลิ่วมาตรงนี้
ตัดสินใจดีมากครับทางด้านเกสเซอร์ครับช็อตนั้นคือตัวเองฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ยลากกลับไปให้ได้ครับเพื่อเอาพันนิชที่มีไปกดดันก๊อตส่วนทางด้านในหลิวเนี่ยที่เขาตามมาเพราะเขาก็มีพันนิชเหมือนกันและก่อนหน้านี้เนี่ยเขาขายของเพื่อเปลี่ยนเป็นขวานเพื่อให้พันนิชมันกลับมาแรงขึ้นเหมือนเดิมแล้วด้วยนะครับ
โอ้โหจังหวะ
แต่ว่าสุดท้ายก็สามารถเก็บก๊อตสเลเยอร์ตัวนี้มาได้ตัวที่2และลุ้นจบเกมครับ
4-5 ครับ4-5 ตรงนี้30 นาทีครับไม่มี frontline 1ตัวครับ ไม่มีตัวซื้อ skill แล้วด้วยนะครับสำหรับฝั่งแฟลชบูครับต้องกันอย่างเดียวตัวของเซนไม่มีเกาะเกิดนะครับ พี่ก๊อตมาแล้วตรงนี้เดอะเวิลด์เกาะเกิดไม่มีแต่ว่ามีเคียวนะครับเกสเซอร์จะมีเกาะเกิดนะครับได้ทำตรงกลางไปแล้วครับแล้วนี้ไหลมาด้านล่างกันได้ไปแล้ว2ทางแล้วตัวของเคสเอกับทางฝั่งโอเวอร์ฟลายเข้ามาเล่นแต่เดอะเวิลด์เอาโดนล้วงจากตัวของเซนก่อนเอาแล้วพี่ก๊อตเดินมา
แล้วจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
โฟกัสตีบ้านได้ไปก่อนเกมแรกครับบุรีรัมย์จากอีสปอร์ตครับขึ้นนำมาแล้ว1-0
ครับผมได้ชูยังได้ชูยังไปยังดิ <laughs> รอก่อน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 ขอเกมขอเกมขอเกม
โอ้ย
1-0ครับ
มาก่อนแล้วหนึ่ง
คือเมื่อกี้ผมไม่ดูอะไรเลยผมดูเลือดป้อมอย่างเดียว
โอ้โห
หมดเมื่อไหร่คือจบ
ผมไม่เห็นผมไม่รู้ว่าแวนการ์ดหรือคีปอยู่หน้าพี่ก๊อตไงพี่ก๊อตมาเบ่งซะด้วย